ตอนนี้มาส่วนของหูนะครับ มาส่วนของหูแล้ว นะครับ รายละเอียดต่างๆในเรื่องของกลุ่มก้อนกล้ามเนื้อเนี่ยอาจารย์ได้สอนไว้แล้วในตอนที่ขึ้นหุ่นกล้ามเนื้อนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาจับบุคลิกของ ลักษณะของหูเขานะครับบางทีเราเริ่มจากใบหูก่อนเลยนะครับ นักศึกษาดูลักษณะความโค้งของใบหูเขาให้ดีนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างอาจารย์ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะการกางนะครับการกางองศาต่างๆเนี่ย เราเรียนรู้ตั้งแต่ตอนที่เราทำโครงสร้างแล้วเนาะตอนนี้เป็นจุดรายละเอียดอาจารย์จะไม่พูดซ้ำนะครับนักศึกษาต้องดูในลักษณะของโครงหน้าเขาให้ดีนะครับว่าหูเนี่ยมันมีลักษณะกางยังไงเมื่อเวลาเรามองด้านหน้านะครับหูกางไหม นะครับหูกางแค่ไหนเวลาเรามองจากด้านหน้าแล้วเวลาเรามองจากด้านข้างเนี่ยองศา นะครับองศาของหูเขาเนี่ยเราเห็นแค่ไหนนะครับเราเห็นแค่ไหนไอ้ตรงนี้อาจารย์สอนไปแล้วเนาะนะครับอาจารย์จะไม่พูดซ้ำนะครับอันนี้มาดูในส่วนของดีเทลในส่วนของรายละเอียดในแต่ละจุดในแต่ละจุดของเขาเลยนะครับ ใบหูนะครับใบหูของหุ่นเนี่ยนะครับจะต้องมีการเชื่อมโยงผิวหนังเนี่ยจะต้องมาเกาะตรงนี้แล้วนะครับดูให้ดีนะครับ ความเป็นเส้นดออิ่งตรงนี้ความลึกของเขาตรงนี้จะต้อง ถูกกบนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นผิวหนังที่มาห่อหุ้มแล้ว นะครับ ใบหูนะครับเราเริ่มจากใบหูก่อนเลยนะครับ ของอาจารย์ยังไม่ได้เนาะเติมความกว้างของใบหูนะครับ ช่วงบริเวณที่กว้างที่สุดของใบหูจะอยู่ตรงบริเวณโคนตรงนี้นะฮะ นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นโพรงเข้าไปนะครับเป็นโพรงเข้าไปข้างในนะฮะ แล้วบริเวณ ใบหูช่วงโคนเขาเนี่ยนะครับก็จะมุดนะครับอาจารย์สอนไปแล้วเนาะมันก็จะมุดเข้าไปในบริเวณโพรงหูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกระดูกอ่อนๆอยู่ข้างในอีกทีนึงนักศึกษาต้องใส่เนื้อดินเข้าไปข้างในนะครับให้มันเป็นเส้นนะครับดูลักษณะแบบให้ดีนะครับ ไม้มันเริ่มใหญ่ไปแล้วตอนนี้ต้องใช้ตัวจิ๋วแล้วนะครับ ต้องเอาตัวจิ๋วทำงานนะครับเข้าไปในโพรงนะครับ มันจะเป็นกระดูกอ่อนนะครับ ของตัวโพรงตัวใบหูที่มันสอดเข้าไปในโพรงหูตรงนี้นะฮะนักศึกษาดูลักษณะของกระดูกตรงนี้ให้ดี นะครับว่ามีลักษณะยังไงนะครับดูจากแบบนะครับอาจารย์ถ่ายไว้ให้หมดแล้วนะครับ ยุบลงไปเข้าไปข้างในนะครับไม่ได้ ออกมาข้างนอกนะครับมันเป็นปุ่มกระดูกที่อยู่ข้างในนะครับ ลักษณะก็ค่อนข้างเห็นชัดอยู่นะครับว่ามีลักษณะยังไงนะครับ ทำงานลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะแคบนะครับ ค่อนข้างจะแคบแล้วก็ พื้นที่ในการเอาไม้ปั้นแหย่เข้าไปเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ ดูลักษณะเขาให้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นโพรงในนักศึกษาดูให้ดีนะครับ มีลักษณะเป็นโพรงอยู่นะครับ โอเค ใบหู โอเคแล้วครับ ใบหูโคนหูนะครับ และส่วนที่ใบหูที่เข้าไปในโพรงหูเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมา นักศึกษาดูเชฟตรงนี้ให้ดีนะครับ ดูความโค้ง ของใบหูตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ ใบหูนะครับ พอถึงจุดตรงนี้ช่วงบริเวณอันนี้เราเรียกว่าก้านหูนะครับ ที่มันมีลักษณะเป็นง่ามหนังสติ๊ก ใบหูกับก้านหูตรงนี้นะครับ มันจะมีการเชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างตัวผิวหนังนะครับ ตัวผิวหนังระหว่างไอ้ตัว ไอ้ง่ามหนังสติ๊กที่เรียกว่าก้านหูเนี่ยนะครับ กับตัวใบหูเนี่ย มันจะมีหนังบางๆนะครับ เชื่อมกันอยู่ตรงนี้ มันจะไม่ลึก มันจะไม่ลึกนะครับ มันจะไม่ลึก เชื่อมบางๆตรงนี้จะตื้นนิดนึงนักศึกษาต้องถมเนื้อดินตรงนี้ให้ตื้นหน่อย แล้วเดี๋ยวมันจะมาเริ่มลึกตรงนี้ครับ มันจะมาเริ่มเป็น เส้นดออิ่งลึกๆตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย มันจะแยกส่วนกันชัดเจนเลยระหว่างตัวก้านหูกับตัวใบหูนะครับ ตัวก้านหูก็จะขึ้นมาเป็นป้องแบบนี้เลยนะครับ นักศึกษาดูลักษณะของตัวก้านหูของ คุณลุงเขาให้ดีนะครับ ก้านอันเล็กนะครับ ก้านที่อยู่ข้างล่างนี่จะเล็กกว่าข้างบนนะครับ จะมีลักษณะที่ยุบลงไปนะครับ ยุบลงไป เล็กน้อยนะครับ ยุบลงไปตรงบริเวณโพรงหูเล็กน้อยนะครับ ให้นักศึกษากดลงไปเนี่ยกดตรงนี้ลงไปนิดนึงนะครับ ให้มีลักษณะเฉียงนิดนึง เฉียงลงไปนิดนึงนะครับ มันจะเป็นปุ่มกระดูกขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็วิ่งเข้าหาปุ่มกระดูกอ่อนตรงนี้นะครับ มันจะผลักเข้าไปข้างในนะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เราจะต้องผลักเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ แล้วค่อย กล้ามเนื้อก็ค่อยๆม้วนขึ้นมากระดูกมันจะค่อยๆม้วนออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วค่อยม้วนออกมานะครับ ส่วนบริเวณใบหูนะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างลึก นะครับ บริเวณใบหูตรงนี้จะค่อนข้างลึกนะครับ ให้นักศึกษาคว้านเนื้อดินออกมานิดนึงนะครับ และมันก็จะยาวจนถึงติ่งหูตรงนี้นะครับ ความลึกของเขาจะมาถึงตรงนี้ก็จะเริ่มตื้นลงนะครับ ก็จะเริ่มตื้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเนื้อนุ่มๆ ตรงบริเวณ ติ่งหูนะครับ เนี่ยมันก็จะมารวมกันตรงนี้ฮะ ตรงบริเวณเนื้อติ่งหูตรงนี้นะครับ นักศึกษาดูตำแหน่งของติ่งหูให้ดี นะครับ อย่าให้มันยานจนเกินไปนะครับ ดูลักษณะให้ดีนะครับ ดูเชฟด้วยนะครับ ดูเชฟของตัวใบหูตรงนี้ด้วยเนาะ มันจะคลอดลงมานิดนึงนะครับ คลอดลงมาแล้วก็ค่อยๆออกมาเป็น ติ่งหูนะครับ ติ่งหูตรงนี้ ดูลักษณะหนังที่มันห่อหุ้มให้ดีนะครับ แล้วก็หนังก็จะห่อหุ้มขึ้นไปจนถึงบริเวณบังลมตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะมี นะครับ เป็นผิวหนังที่ห่อหุ้มลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหนังคล้ายๆตกท้องช้างนะครับ ตรงนี้ ค่อยๆยาน ค่อยๆหย่อนยานลงมาตรงนี้นะครับ บริเวณติ่งหู นะครับ ตรงนี้กดให้เป็นร่องนิดนึงครับ เพราะว่ามันค่อนข้างชัดอยู่นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆเก็บ detail ไปนะครับ ค่อยๆเก็บ detail ไป ค่อยๆเก็บ volume นะครับ ค่อยๆเก็บ volume ให้ดูนุ่มขึ้นนะครับ ค่อยๆผสาน volume ต่างๆเนี่ยให้มัน กลมกลืนกันเหมือนผิวหนังที่ห่อหุ้มเอาไว้ให้ดีนะครับ ส่วนบริเวณบังลมนะครับ บังลมเนี่ยจะมีเนื้ออยู่ตรงนี้เนาะ นะครับ ความอ้วนของเขาเนื้อของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเรียวเล็กลงจนถึงใบหูแบบนี้นะครับ กลุ่มก้อนเขาจะอยู่ตรงด้านนี้นะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับ เก็บความเรียบร้อยนะครับ เก็บความเรียบร้อย ใช้ไม้ปั้นตัวจิ๋วเก็บด้านในนะครับ ที่มันมีความลึกมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บบอลลุ่มไปครับ ตอนนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ความเป็นหูถูกต้องใกล้เคียงกับแบบแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บนะครับ เก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บริเวณหลังหูด้วยนะครับนักศึกษา คือ ในแบบเนี่ยนะครับ เราอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าคุณน้าผมยาวนะครับ ปกคลุมตรงบริเวณหลังหูหมดเลย แต่ว่าเราก็ควรจะเก็บหลังหูของเราเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ หลังหูเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่มันเป็นกระเปาะตรงนี้นะครับ ก็คือจุดที่มันเป็นโพรงหูด้านหน้านะครับ พอไอตรงด้านหน้ามันยุบไอตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมาครับ นะมันจะเป็นกระเปาะอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ สังเกตหูตัวเองก็ได้นะครับ สังเกตหูคนรอบข้างก็ได้นะครับ ก็คือเก็บตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่ผมเนาะ เพราะถ้าเราเก็บตรงนี้ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องการใส่มวลผมตรงบริเวณนี้ทันทีเลย นะครับ เก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็บริเวณใบหูเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ข้างหลัง มันก็จะลำบากหน่อยตรงพื้นที่แคบๆนะครับ นักศึกษาต้องพยายามที่จะ ค่อยๆใช้ไม้ปั้นค่อยๆแหย่เข้าไปนะครับ พอฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่ง พอมาทำฝั่งนี้สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องทำคือฝั่งนี้จะยากกว่าฝั่งแรกนะครับ ฝั่งนี้เราจะต้องทำฝั่งนี้ไปด้วยแล้วก็เช็คฝั่งที่เราทำเสร็จไปแล้วด้วยนะครับให้มีความเท่ากัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำนะครับนักศึกษาต้องคอยเช็คความเท่ากันด้วยนะครับ ทำให้เหมือนแบบด้วยแล้วก็เช็คความเท่ากันของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ หูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะ ใกล้เคียงกันอาจารย์เรียกว่าใกล้เคียงดีกว่าแต่พอถ้าเป็นคนที่มีอายุสูงอายุขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความหย่อนยานแตกต่างกันไปนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะมีการบิดเบี้ยวเอี้ยวที่มันไม่เหมือนกันอยู่บ้างนะครับแต่หลักๆแล้วโครงสร้างยังไงก็ยังดูเท่ากันอยู่นะครับ มันจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นเองที่ บางทีมันอาจจะ มีลักษณะที่ต่างกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ในเบื้องต้นพยายามที่จะทำให้มันเท่ากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเป็นจุดๆไปว่าหูข้างนี้มันมีความพิเศษกว่าหูอีกข้างหนึ่งยังตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็พยายามที่จะคุมโครงสร้างเอาไว้ให้มีความใกล้เคียงกันคือพอทำฝั่งนี้นักศึกษาก็ต้องมาดูอีกฝั่งหนึ่งที่ทำเสร็จแล้วด้วยเนาะ นะครับที่สำคัญก็คืออย่าให้เอียง นะครับอย่าให้เอียงให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ใน balance เดียวกันอย่าให้ขึ้นลงต่างกันนะครับให้อยู่ในเส้นสูตรของหูที่เท่ากันนะครับ เวลาทำอย่าเพลินนะครับต้องคอยเช็คด้วยนะครับ ไม่งั้นพอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นี่ต้องรื้อนี่โอ้โหปวดใจเลยนะครับกว่าจะทำเสร็จ แล้วเวลาจะรู้ว่าผิดแล้วจะไม่กล้าแก้ด้วย ที่สำคัญคือจะไม่กล้าแก้คือจะยอมปล่อยมันผิดอย่างนั้นนะเพราะว่า ไม่ไหวจะทำแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่มันจะถึงขั้นตอนหรือว่าอารมณ์แบบนั้นนักศึกษาต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับมันจะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมา จะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าเวลาแก้หูนี่มันรื้อเลยนะ ครับ หูแบบสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ยต้องเอาออกเลยนะครับต้องแก้เลยเหมือนกับลบแล้วก็ทำใหม่เลยนะครับ เพราะนั้นบางทีมันโอ้โหหูมันมีความละเอียดซับซ้อนนะครับกว่าจะเสร็จแต่ละข้างแต่ละข้างเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหร้องจากเลยนะครับร้องจากเลย ไม่อยากจะแก้เลยนะครับ เพราะนั้นทำไปอย่าลืมทำไปเช็คไปทำไปเช็คไปนะครับ อย่าเพลินนะครับอย่าเพลิน นะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาเข้ามาดูในจุดของหูนะครับ ที่อาจารย์ทำเสร็จแล้วนะครับ นักศึกษาลองสังเกตอันนี้นะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปข้างในจะเห็นว่างานของอาจารย์ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากนะครับ คือยังเป็นทีอยู่นะครับ ยังเป็นทีอยู่ แต่ตอนนี้อาจารย์จะมาบอกในแต่ละจุดนะครับของ ลักษณะของแบบให้นักศึกษาได้เข้าใจนะครับ ลักษณะของอันนี้ก็เรียกว่า ใบหูเนาะ นะครับใบหูที่มันสอดเข้าไปในโพรงหูนะครับ นักศึกษาเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างดีแล้ว นะครับ ลักษณะของ ใบหูนะครับที่มันมุดเข้ามาเห็นไหมฮะที่มันมุดเข้ามาเส้นนี้ฮะที่มันมุดเข้ามาตรงบริเวณโพรงหูเนาะ เข้ามาเกาะเกี่ยวบริเวณก้านหูไอ้ที่เป็นง่ามหนังสติ๊กเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันมีลักษณะยุบเข้าไปข้างในถ้าเรามองจากด้านหน้าเห็นไหมฮะมันจะยุบเข้าไปข้างในตรงโพรงหู แล้วก็ออกมานะครับ ออกมาเป็นทรงนะครับออกมาเป็นทรง นะครับออกมาเป็นทรงหูนะครับดูให้ดี ยังไงตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นใบหู ตรงนี้เรียกว่าก้านหูเนาะก้านหูไอตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะมีความกว้างมากกว่าจะมีความใหญ่มากกว่าข้างล่างเนาะ ข้างล่างเนี่ยนะครับนักศึกษาจะต้องขุดเนื้อดินให้มีลักษณะเอียงเฉียงลงไปต่ำลงไปข้างล่างเล็กน้อยนะครับจะไม่เท่ากันนะครับพาดผ่านลงมาพอถึงตรงนี้นะครับลักษณะของ ตัว ก้านหูตรงนี้จะยุบเข้าไปข้างใน พอยุบเข้าไปข้างในแล้วก็จะออกมาเป็นกระดูกอ่อนตรงนี้นะครับจะเป็นกระดูกอ่อนแล้วจะเป็นลักษณะแบบ เข้าแล้วก็ออกมาแบบนี้แล้วก็มาสัมพันธ์เชื่อมโยงกับตรงบริเวณเขาเรียกว่าบัง นะครับบังลมตรงนี้เพราะตรงนี้จะเป็นรูหูเนาะ ตรงนี้จะเป็นบังลมนะครับลักษณะบังลมของเขาก็จะมีเนื้ออยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งเข้าไปเชื่อมโยงกับบริเวณตรงนี้นะครับจะไม่ได้ต่อนะครับความจริงจะไม่ได้ต่อกับตรงบริเวณ จะแยกส่วนกันอย่างชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เนื้อของติ่งหูนะครับเนื้อของติ่งหูดูให้ดีดูลักษณะเชฟของลักษณะ ใบหูของเขาให้ดีนะครับ ทำให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เก็บหลังหูให้เรียบร้อย นะครับเก็บหลังหูให้เรียบร้อยพร้อมที่จะใส่ผมนะครับ มองจากด้านข้างต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตรงบังลมนะครับบังลมของฝั่งหูด้านซ้ายเขาเนี่ยจะเป็น2จุดนะครับ จะเป็น2จุดจะเป็น2ก้อนนะครับจะเป็น2ก้อน ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ แยกนะครับบังลมแยกกับใบหูนะครับไม่ได้ต่อเชื่อมกันนะครับ ใบหูนะครับวิ่งเข้าหาโพรงหูแบบนี้ก้านหูวิ่งออกมา มุดเข้าไปแล้วก็เจอกระดูกอ่อนออกมาแบบนี้นะครับ สัมพันธ์เชื่อมโยงกันกับตรงบริเวณบังลมแบบนี้นะครับติ่งหู เชื่อมโยงกับใบหูยังไงนักศึกษาดูตรงนี้ให้ดีนะครับ เก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับเวลาเรามองด้านหน้าเราก็จะเห็น โครงสร้างที่มันเคิร์ฟเข้าไปแบบนี้นะครับ โค้งยุบลงไปแล้วก็ออกมา แล้วก็ออกมาเป็นบังลมใบหูออกมาเป็นติ่งหูแบบนี้นะครับ ดูลักษณะหูให้ถูกต้องนะครับโพรงหู ลึกให้ถูกต้องนะครับต้องลึกให้ถูกต้องนะครับลึกแบบนี้นะครับ อันนี้หูเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการปรับโครงสร้างบริเวณใบหน้าทั้งหมดตอนนี้เราครบแล้วนะครับหูตาจมูกปากในส่วนของรายละเอียดดีเทลตอนนี้ก็จะมาเก็บภาพรวมแล้วนะครับก่อนที่จะใส่ผม นะครับ